แม่น้ำหนึ่งสวัสดีจ้าซุมเจ้าจ๋ามื้อนี้ข้อยมีเมนูป่นปลาจ้าซุมเจ้าจ๋าป่นปลามาเด้อจ้าแซบๆนำกันเลยจ้า
แซ่บคักซุมเจ้าบ่ได้กินดนล่ะ อืม พู้นน่ะ คุยใส่ผักนี่ ใส่กันจังซี่เอ้ยกินเป็นอาหารญี่ปุ่นพู้นแหล้วบักพริกโดดก็ได้ว่า อืมเผ็ดหลายเผ็ดยังบ่พอขอบักพริกนำจักหน่อยเว้ยไปอ่ะพู้นน่ะ อืม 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 ปลาเนื้อแน่นแน่น อืม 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 มักหลาย ห่อใส่ อืม เฮ็ดคำใหญ่ๆประโจบประเจ้โลดพุ่นน่ะเอ้ยอะอะ <laughs> แซ่บๆจ้า อืม ห่อใส่ผักอันนี้บัดเนี่ย ผักบ่หลายจ้ะมื้อนี้ ส่ำที่มีในตู้เย็น กินง่ายๆเนาะ อาหารพื้นบ้านเฮาอุ้ย อืม อุ้ยสวยใส่สวยใส่ซุมเจ้า อาหารเพื่อสุขภาพเลยเนี่ย บ่กินข้าวมื้อนี่ ช่วงนี้อยู่ช่วงลดความอ้วนอีกแล้ว <laughs> ลดความอ้วนว่าจักหน่อยก็สิว่าช่วงคริสต์มาสช่วงกินอีกอื้อห่อซุมเจ้าห่อ ห่อแซ่บๆ อืม อืม แซ่บ สมความอยากอยู่ เฮ็ดกับข้าวให้ลูกให้ผัวกินแล้วก็เจ้าของก็จั่งกิน บ่ได้กินข้าวพร้อมกันจะอยู่เรือนหลังนี้บ่คือบ้านคือเมืองเขาอืม อืม อืม แซ่บ อืม อืม คำบักใหญ่ อืม ห่อใส่ใส่แล้วบักพริกโดดครับว่า อืม ปี๊สุดยอด อืม